ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 14 เดือนสิงหาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน วิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าผู้ทรงอยู่เดี๋ยวนี้ ผู้ได้ทรงเป็นอยู่ในกาลก่อน ผู้จะเสด็จมานั้น และผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดได้ตรัสว่าเราเป็นอัลฟาและโอเมกา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฮิบรูบทที่ 13 ข้อที่ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเยซูคริสต์ยังทรงเหมือนเดิมในเวลาวานนี้ และเวลาวันนี้ และต่อต่อไปเป็นนิจกาล และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 102 ข้อที่ 25 ถึง 27 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเมื่อเดิมพระองค์ทรงวางรากฐานของแผ่นดินโลก และฟ้าสวรรค์เป็นพระหัตถกิจของพระองค์ สิ่งเหล่านี้จะพินาศ แต่พระองค์จะทรงดำรงอยู่ สิ่งเหล่านี้จะเก่าไปเหมือนเครื่องนุ่งห่ม พระองค์ทรงเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้เหมือนเสื้อผ้า แล้วมันก็สิ้นไป แต่พระองค์ยังคงเดิม และปีเดือนของพระองค์ไม่สิ้นสุดและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 48 ข้อที่ 14 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่านี่คือพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราเป็นนิจกาล พระองค์จะทรงเป็นผู้นำของเราเป็นนิจอาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้นั้นได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราเป็นของเจ้าตลอดชั่วนิรันดร์ เราเป็นอัลฟาและโอเมกา ผู้เป็นอยู่ ผู้เคยเป็นอยู่ ผู้ที่จะเสด็จมา โลกนี้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จนเจ้าไม่อาจเปลี่ยนตามได้ทัน ไม่มีสิ่งใดที่แน่นอนและมั่นคง แม้จะมีทั้งวิทยาการสมัยใหม่ ในการคงความอ่อนเยาว์และรักษาชีวิตให้ยืนยาว แต่ร่างกายของเจ้าก็ยังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่เราเท่านั้นที่เป็นเหมือนเดิม ทั้งเมื่อวานและวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ เพราะเราเป็นผู้ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเราจึงเป็นพื้นฐานที่มั่นคงแข็งแกร่งของชีวิตเจ้า ลูกเอ๋ย เราจะไม่ทอดทิ้งเจ้าเลย เราจะคอยเคียงข้างเจ้า แม้ในยามที่เจ้าเดินทางจากชีวิตนี้ไปสู่ชีวิตหน้า และการสถิตอยู่ด้วยของเราจะยิ่งส่องสว่างบนหนทางของเจ้ามากขึ้นในแต่ละก้าว ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวสิ่งใด เพราะเราอยู่กับเจ้าทุกเวลา ตั้งแต่บัดนี้และตลอดไปเป็นนิจ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ท่าน จง เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์กลับท่าน และ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา จง ทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ จง ทูลทุกสิ่งต่อพระองค์